ครับเคยรู้จักกันไหมครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับผมซึ่ง เเขาเรียกชื่อกันว่านะครับ ต้นนมน้อยหรือว่าหมากต้องแล่งนะครับผม นะฮะ คุณสมบัติของนมน้อยหรือหมากต้องแล่งเนี่ยนะครับผม นะทั้งต้นนี่ก็จะเป็น ยาขับเสมหะนะครับทำให้อาเจียนนะฮะ ถอนพิษของโรคใน แมวได้ดีนะครับ ส่วนลักษณะของใบนะครับก็จะเป็น ขับพยาธิเส้นด้ายในเด็กนะครับแล้วก็ขับเสมหะ เป็นยาถ่ายและ ให้คลื่นเหียนอาเจียนนะฮะหากรับประทาน ปริมาณมากๆนะครับ ใบแห้งป่นนะครับโรยรักษาแผลเนื่องจากนอนมากนะครับ ยาระบายนะฮะแก้หืดขับเสมหะนะครับส่วน รากหรือลำต้นนะฮะต้มน้ำดื่มช่วยให้บำรุงน้ำนม ในแม่ ลูกอ่อนนะครับช่วยทำให้มีน้ำนมมากนะครับใช้ทั้งต้น เข้ายาอื่นๆนะฮะรักษาอาการปวดเมื่อยนะครับ ก็ส่วนผลของเขาเนี่ยนะครับก็ จะ ผลสุกนะครับผลสุกก็รักษาอาการท้องร่วงนะครับ นะฮะผมเชื่อว่านะฮะ คลิปนี้นะฮะก็ น่าจะรู้กันนะครับว่าต้นต้องแล่งนะฮะหรือว่าต้นนมน้อยเนี่ยนะฮะจะเป็นลักษณะ แบบไหนนะครับ นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะของใบ นะคลิปคลิปนี้นะฮะผมไม่ต้องการให้คนที่ดู ถึงสามนาทีหรอกครับผมต้องการแค่คนดูแค่ หนึ่งนาทีขึ้นก็พอนะครับผม นะครับคลิปนี้นะฮะถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะฮะ กดแชร์หรือว่ากดไลค์นะฮะหรือว่ากด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ นะส่วน หน้าตาลำต้นนะฮะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะนะฮะ นะก็เป็นจะเป็น ยานะฮะยาสมุนไพรนะครับผม ก็เนี่ยฮะลักษณะลูกนะครับผมอันนี้มันมีลูกเดียวนะครับก็ฝากไว้เพียง เท่านี้นะครับผม